ครับ สวัสดีครับ คลิปนี้จะมานำเสนอ เป็นพระปกใบมะขามหลวงพ่ออุ้น วัดตาลกง จังหวัดเพชรบุรีนะครับ ที่ได้รับชมอยู่ในคลิปนี้จะเป็นปกใบมะขามรุ่นสองนะครับ จะเป็นรุ่นสองของหลวงพ่ออุ้น จัดสร้างขึ้นมาในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด มีการจัดสร้างเป็นเนื้อทองคำ เนื้อเงิน เนื้อนวะโลหะ และเนื้อทองแดง สำหรับเหรียญที่มาทำเป็นคลิปให้รับชมในคลิปนี้จะเป็นเหรียญเนื้อทองคำนะครับ เดี๋ยวเราลองมาพิจารณาเหรียญดูนะครับ ด้านหน้าเหรียญนะครับ พระพิมพ์ปกใบมะขามรุ่นสอง หลวงพ่ออุ้นวัดตาลกง จัดสร้างในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด ด้านหลังครับ อันนี้จะเป็นเนื้อทองคำ ต่อโค้ดอยู่ตรงด้านนี้นะครับ จะมีโค้ดกำกับไว้อยู่นะครับ ทุกเหรียญนะครับ ว่าเป็นเนื้ออะไร แต่ละเหรียญแต่ละเนื้อจะมีโค้ดต่อกำกับไว้ด้านหลังเหรียญ เป็นรุ่นสองครับ ส่วนจำนวนในการจัดสร้างเนื้อทองคำนี่จัดสร้างเป็นแค่ หนึ่งร้อยยี่สิบสาม องค์นะครับ จัดสร้าง หนึ่งร้อยยี่สิบสาม องค์ สำหรับปกใบมะขามรุ่นสองเนื้อทองคำของหลวงพ่ออุ้นนะครับ สร้างน้อยอยู่ครับ สำหรับเนื้อทองคำโอเคนะครับ โอเคครับ สำหรับพระปกใบมะขามรุ่นสอง หลวงพ่ออุ้นวัดตาลกง จัดสร้างในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด งั้นผมขอจบคลิปนี้เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ